ร้านนานี่ไก่ตันมีบริการขายดีเกม map Blox Fruits และก็ยังมีดีเกม map King Legacy และก็ยังมีไอดีเกม map Anime Defender ด้วยนะครับทุกคน และก็ยังมีบริการ trade item ในเกม map Anime Defender นะครับผมมีทั้งเพชรรีโลแล้วก็โซ่ แล้วก็ลูกเต๋านะครับทุกคนร้านนานี่ไก่ตันบริการรวดเร็วทันใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่หาเพื่อนเล่นนะครับผมมีลิงก์ Discord นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะแปะไว้ใต้คลิปนะทุกคนเป็นลิงก์ Discord ของผมเองนะไว้หาเพื่อนเล่นนะครับ
ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามให้พี่ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ใครที่ยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งฝากกดให้กันด้วยนะครับผมกดแล้วยังกดยังโอเคครับถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปได้เลยครับผมไปเลย
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Anime Defender อี พี ที่ สี่ นะครับผม อี พี นี้เนี่ยผมก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยแล้วกันนะครับทุกคนผมก็ได้เอาทำการเอาตัว theprogamer เนี่ยมาวางขายสามล้านห้านะครับซึ่งทุกคนผมขายไปโคตรนานเลยนะครับผมก็ขายไม่ออกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการไปเอารีโลมานะครับผมก็ได้มาประมาณ สี่พันสามร้อยสี่สิบหก รีโลนะครับผมจะมาทำการรีไอ้เจ้าตัวซองจินอูตัวนี้นะครับผมก็ stat ที่ผมมีนะครับผมตอนนี้ก็เป็น Position กับ Blue Eye นะครับทุกคนก็ S S S นะทุกคนโอเคครับผมทำการรีทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็ได้มาเป็น Hunter สองนะครับผมรองเท้าหนึ่งนะรองเท้าสองครับรองเท้าหนึ่งครับผม Hunter หนึ่งครับ รองเท้าสามครับผมรองเท้าสามครับโอ้โหรองเท้าสามรองเท้าสามอีกแล้วครับทุกคนโอ้โห รองเท้ามาแบบรัวมากเลยนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็สุ่มไปเรื่อยๆนะก็จากเพชร สี่พันสี่ร้อย ก็ขยับลงมานิดนึงแล้วนะอุ้ยทุกคน Requiem มาแล้วนะครับทุกคนก็รอบนี้ผมว่าถ้ารวมกับ อี พี ที่แล้วเนี่ยก็น่าจะประมาณ แปดถึงเก้า ครั้งแล้วนะผม Requiem สำหรับตัวซงจินอูนะครับทุกคนเกลือมากเลยนะทุกคนโอเคครับทำการรีทิ้งไปนะทุกคนกดไปสมองครับผม Hunter หนึ่งครับ เอ่อ damage สองครับผม damage สามครับ damage ครับผม รองเท้าสาม รองเท้าสองครับรองเท้าหนึ่งโหเรียงมาสาม สอง หนึ่งเลยนะทุกคนอุ้ยโอ้โห Requiem อีกแล้วนะครับทุกคน ศูนย์จุดสอง นะสำหรับ buff นี้นะได้มารอบที่สิบแล้วรีทิ้งเลยแล้วกันนะครับทุกคน Hunter ครับผมสมองกับ damage ครับ Hunter ครับ damage ครับผม damage ครับรองเท้าครับรองเท้าโอเคครับทุกคนผมก็สุ่มไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับดวงก็ไม่ได้เลยนะทุกคนมาทำการสุ่มตู้ limited หน่อยละกันนะครับทุกคนเผื่อจะได้ตัว secret อย่างกับเขาบ้างนะครับทุกคนก็สุ่มไปสองรอบนะครับทุกคนไม่มีวี่แววสำหรับตัว mythic เลยแล้วแล้ว secret ผมจะได้ไหมเนี่ยโอ้โหโอเคครับผมขออนุญาตกดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับผมกดไปสักพักหนึ่งก็ไม่ได้ secret หรือ mythic เลยนะทุกคนก็มาทำการสุ่ม reroll ต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคน Almighty อยู่แค่เอื้อมครับผม ถ้าเรายังไม่ได้ก็แสดงว่าเรายังสุ่มไม่พอครับทุกคนโดนไปหมื่นห้าแล้วนะครับผมตัวนี้โอ้โหไมดัสครับ ไมดัสสองรอบเลยว่ะ โอเคทุกคนสุ่มไปเหลือ สามพันหกร้อยนะทุกคนกดแป๊บเดียวเองทุกคนตอนหานี่หาโคตรยากเลยนะตอนกดเนี่ยแป๊บเดียวหายแป๊บเดียวหายนะทุกคนโอ้โห reroll นี่แบบกินนิ่มเลยนะแอดมินยิ้มแป้นเลยเดี๋ยวทุกคนโอ้โหโอเคครับผมขออนุญาตกดไปเลยดีกว่านะครับผม Almighty จะมาหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย
เออ
มาแล้วว่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
เออ เออ
เออเกือบแล้วกู จะแน่ มาสักทีสัตว์
เย็ดแม่
เหี้ยวกูสุด ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ตรงไหนครับทุกคนโอ้โหตีสุ่มไปแบบโอ้โคตรเยอะนะทุกคนได้ Almighty สักทีนะผมโอเคมาสุ่ม buff ให้มันหน่อยนะครับผมมาสุ่มสปิริตให้มันนะไม่รู้ว่าผมจะได้ buff อะไรนะคุณเออไม่ได้ buff อะไรก็ไม่เป็นไรครับผมสุ่มไปเลย โอ้ย buff เดิมไอ้เหี้ยไอ้ที่มันล็อกป่าวะตัวนี้แม่งได้แต่
เออ
buff นี้มันก็ได้เหมือนกูใช่ปะ
เออกูก็ได้
มันล็อกป่าวะไอ้เหี้ย และหลังจากที่ผมทำการปั้นโปรแกรมเมอร์หรือซองจินอูเสร็จนะครับผมก็ได้เอา reroll เนี่ยมาทำการแลกกับไอ้เจ้าตัว Shadow Dragon นะครับผมหรือว่าไคจูหมายเลขแปดนะครับทุกคนก็ stat ที่ได้นะครับผม A บวก B บวกแล้วก็ A ลบนะครับผมก็พ่วงคีหนึ่งมานะ ซึ่งผมต้องรี stat อีกนะครับทุกคนต้องรีให้ได้ A บวกทั้งสามอันนะครับผมหรือว่าเป็น S นะทุกคนโอเคครับผมก็แลกมาแล้วนะครับผมตัวก็ เท่ใช้ได้เลยนะครับทุกคนนี่ไงตัวเท่เลยหรือเปล่าทุกคนโหดไหมไม่รู้ไม่รู้นะครับทุกคนคอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคครับผมหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้เอามาลอง damage มันดูนะครับผมตอนนี้ก็ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก นะครับทุกคนอัพเต็มนะ cooldown ก็ ห้าจุดเก้า วินะครับผมระยะ สามสิบสองจุดเจ็ด นะทุกคนก็มี buff ติดตัวเนี่ยก็ลด cooldown ประมาณ สิบห้า หรือเปล่าทุกคนลด cooldown สิบห้า แล้วก็ระยะน่าจะเพิ่มประมาณ ยี่สิบห้า นะครับทุกคนก็ผมเอา reroll มาประมาณ ห้าพันสี่ร้อย นะครับทุกคนตัวนี้นะ ดูว่าจะได้ Almighty หรือเปล่า ห้าพันสี่ร้อย ไม่รู้จะพอไหมนะเพราะว่าดวงผมเนี่ยแม่งเกลือชิบหายเลยทุกคนผมเอาโซ่มาประมาณ แปดสิบ กว่า แล้วก็ลูกเต๋าหนึ่งร้อยนะครับทุกคนมาทำการหา rank หรือว่า stat เนี่ยให้ได้ S E A S S S A บวก A บวกหรือว่า S นะครับทุกคนก่อนเอาไป Evo นะครับมันก็จะได้มาเป็น S S S นะถ้ามี E A บวกนะครับทุกคนโอเคครับผมสุ่มไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน ปึ๊บ D บวกครับกับ C ครับ E ลบกับ D บวกครับผม D บวกกับ E ครับ F กับ B ครับทุกคน โอเคสุ่มไป โอเคครับผม A บวกมาแล้วผมขออนุญาตล็อกโซ่ไว้เลยแล้วกันนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเจ็ดสิบสองอันเนี่ยจะพอสลับ A บวกหรือว่า S หรือเปล่านะครับผมสลับช่อง cooldown นะครับผมขออนุญาต กดหาก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เหลือสามรอบแล้วนะครับทุกคนโหยกดไปทุกคนสี่ลบครับ อีกสองรอบปุ๊บสี่ลบอีกรอบนึงปุ๊บสี่ลบเหมือนเดิมครับทุกคนโอ้โหเมื่อกี้ผมสุ่มมาได้เยอะสุดก็ A ลบนะทุกคนโอเคครับผมไม่รอช้านะครับทำการตีหา Almighty ให้เจ้าไคจูต่อแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับสุ่มไปครับ position นะครับผมกดไม่กี่ทีนะครับออกมาเลยนะครับผมสำหรับ buff position นะ โอเคครับหลุมรองเท้ากับคีสองนะครับผม damage หนึ่งครับสองอันติดคีครับผม damage หนึ่งครับ damage สองครับรองเท้าสามครับผม hunter สามครับ คีหนึ่งสมอง hunter สามครับผม hunter สองครับ รองเท้า hunter สองสมองรองเท้าครับ hunter บูไอครับผม พอหรือเปล่าเนี่ยทุกคนห้าพันเนี่ย หวั่นๆนะครับ อืมทุกคนตอนนี้ผมสุ่มไป เหลือประมาณ สามพัน กว่าแล้วนะคนโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะสุ่มให้เหลือประมาณ สามพัน แล้วก็จะไปหาสปิริตให้เจ้าไคจูต่อแล้วกันนะครับทุกคนโอเคครับผมกดไปนะครับ hunter กับสมองครับผมคีหนึ่งครับ hunter หนึ่งครับสมองหนึ่งครับคีสองครับ damage หนึ่งครับเดี๋ยวหนึ่งครั้งสุดท้ายนะครับโอเคครับผมได้รองเท้ามานะครับทุกคน ผมจะหาสปิริตทูให้มันนะทุกคนก็มีสปิริตเนี่ยประมาณเก้าสิบห้านะครับทุกคน ก็ขออนุญาตสุ่มไปต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนอยากได้ทูนะเพราะว่ามันจะ stat damage แล้วก็ทำให้ตัวนี้เนี่ยตีแรงขึ้นนะทุกคน ไม่ก็เอาเป็น storm ก็ได้นะครับหรือว่าดีไวนะครับผมอันนี้ก็ถ้าได้ storm เนี่ยอุ้ยทุกคนดีไวออกโอเค ดูหน่อยสิ ก็เป็นการให้มอนเดินถอยหลังนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวสุ่มต่อเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมมีดีไวมีอีกตัวหนึ่งแล้วครับผมเป็นตัว ไคจูเอ้ยไม่ใช่ไคจูดิซองจินูนะครับทุกคน สุ่มไปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดรัวๆเลยดีกว่านะครับโหเกลือจัดเลยนะทุกคน เอาเรื่องเลยนะครับเกลือเน้นๆเลยทุกคนโหย ไอเจ้าสปิริตตัวนี้นะครับมันได้จากการลงดันนะครับผมลง portal นะครับก็ยิ่งลงเยอะก็ยิ่งได้เยอะนะครับทุกคน ปุ๊บสุ่มไปนะครับ นี่อ่ะโอ้โหทุกคนได้ buff นี้ไม่เป็นไรครับเอามาใช้ก่อนดีกว่านะผมว่าทรงนี้ไม่น่าออกทูให้ผมนะเหลือสี่สิบสปิริตแล้วโอเคครับผมเอามาใช้ก่อนดีกว่านะครับ และหลังจากที่ผมสุ่มสปิริตเนี่ยผมก็ได้ทำการย้ายเซิร์ฟมานะครับทุกคนก็ย้ายมาเป็นเซิร์ฟ trade นะทุกคนหวังว่ามันจะออก Almighty ให้ผมนะตอนนี้ก็ reroll เหลือประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบ อุ้ยโอ้โห Requiem มาแล้วนะครับทุกคนสำหรับอันแรกของตัวไคจูหมายเลขแปดนะครับทุกคนโอ้โหสุ่มไป ห้าพัน Requiem เพิ่งออกนะครับทุกคน แต่ก็ดีแล้วทุกคนออกน้อยขออนุญาตเอา Almighty เลยดีกว่านะครับทุกคนออกน้อยดีกว่าไม่ออกนะครับทุกคนไหนดูดิตัวนี้มันใส่แฟชั่นแล้วมันเป็นยังไงวะทุกคน โอ้ยเท่อยู่นะครับผมแต่เสียดายไม่ใช่ shiny นะครับ
เฮ้ย ไม่ได้ดาวจริง
ห้าร้อยแล้ว
งอมเลยทุกคนโหสุ่มไปจาก ห้าพัน เหลือ ห้าร้อย แล้วนะไม่รู้ว่าผมจะได้ไหมนะครับทุกคน Almighty เนี่ย แม่งเอาสุดทุกคลิปเลยทุกคนคนดูชอบดีแบบนี้เนี่ยเออไม่เป็นไรครับผมหาได้เรื่อยๆนะครับผม reroll นะครับโอเคครับผม hunter ครับรองเท้าสามครับคีสองครับผม อืม โหเกลือครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหแอดมินผมมันเอาผมสุดว่ะโอเคครับผมขออนุญาตกดไปต่อเลยดีกว่านะครับ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่เด้งโอ้โหไอ้เหี้ยกูสาตัดพ้อแล้วไอ้เหี้ยกลางคืนกูโดนเนี่ยมึงดูดิไอ้เหี้ยมึงต้องให้กูบ่นไว้เกมเหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วมาตอนตีสามไอ้เหี้ยไอ้กูบอกเลยผีหลอกวิญญาณหลอนครับผมตัวนี้
เย้
ดีไว้สปิริตออมตีหนึ่งไม่ฟวงบัฟให้กูด้วยนะไอ้เหี้ย
แล้วมันมาตอนตีสามไงทุกคนผมก็เอามาลง tower ก่อนดีกว่านะทุกคนนะเอาลง tower นะครับผม ตอนนี้ก็เอาไคจูมาลองลงดูนะครับผมก็เวลแรกเนี่ยต่อยไปหลายฮิตเลยนะครับทุกคน นี่ไงโดนไปหลายฮิตเลยนะครับผม ตึ๊บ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 ต่อยรัวๆเลยครับ เติมผมก็เอาซองกินวูมาช่วยต้นเกมนะทุกคนมันก็จะตีมอนพอมอนตายเสร็จปุ๊บมันก็จะเสกมอนมาชนนะครับทุกคนก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะเพราะว่าตอนที่ผมลงเนี่ยผมใช้ตัว ไอแอตตานะครับทุกคนน่าจะชื่อแอตตานะตัวที่เป็น mythic ใหม่นะผมก็วิวแรกเนี่ยตีเป็น Full เอ โอ อี แล้วก็ตีหลายฮิตด้วยนะผมก็มาละลายก่อนครับซึ่งมันวางถูกกว่าไคโจประมาณ เอ๊ะไคโจวะไคจูนะครับทุกคนประมาณแปดร้อย ห้าสิบบาทเลยนะห้าสิบเยนนะครับทุกคน ก็ต้นเกมเนี่ย ผมเอาตัวนี้มาวางเนี่ย damage มันจะไม่พอนะครับเพราะว่าผมเอาเงินไม่ได้เอาเงินไปอัพ Boomer เลยนะครับผมต้องเอามาวางตัวไคจูนะครับซึ่งมันแพงกว่าตัวนั้นประมาณแปดร้อยห้าสิบนะครับทุกคน ก็เหมือนจะไม่ไหวนะครับผมก็เอาลงตัวดูดเงินไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแต่ผมก็ต้องหาเงินเนี่ยมาอัพตัว ซองจินอูนะครับทุกคนก็ตอนนี้อัพเป็นกีตาร์เวลสองแล้วนะครับผมซองจินอูก็เวลสามนะครับทุกคนยังไม่ full เอ โอ อี แบบตีหลายฮิตนะครับผมแต่ว่าจะตีฮิตเดียวนะครับผม เอ โอ อี ตอนนี้นะครับทุกคน โอเคครับขออนุญาตหาเงินสักครู่นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ฟาร์มเงินมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็มาอยู่ที่ wave สิบสามแล้วนะครับผมก็ปล่อยแล้วก็ตีรัวๆนะครับทุกคนนี่ไง ดูเลยนะครับผม ปึ๊บ ผมได้เป็น ผมเก็บเงินอัพโกโจนะเพราะว่า ไคจูหมายเลขแปดผมยังไม่ อีโวเลยนะครับผม damage ก็น้อยนะครับผมก็ใช้เวลหนึ่งเนี่ยทำการละลายเกาะแล้วก็ให้เอ่อไอโกโจเนี่ยทำการไล่ damage ให้มันตายนะครับทุกคนก็น่าจะไหวแหละเพราะว่าปกติผมก็ลงเอาโกโจแบกนะครับผมก็รอบนี้ไม่แน่ใจว่าเงินจะพออัพให้มันเป็น โฟร์ เอ วี อี หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าไคจูมันแพงนะครับผมมันแพงกว่าแอสตานะครับทุกคน ผมเล่นไปตอนนี้ wave สิบสี่แล้วนะครับเงินก็ประมาณ หมื่นสองพัน เกือบ หมื่นสองพัน แล้วแต่ผมต้องขายเจ้าบูมเมอร์ทิ้งนะครับผมเพราะว่าพอ wave สิบห้าปุ๊บมันก็จะทำเงินให้เราไม่ได้แล้วนะครับผม ปล่อยมันตีไปสักครู่นะครับโอเคครับผมตอนนี้ wave สิบสี่ก็จบไปแล้วนะครับผม จัด wave สิบห้าเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ wave สิบห้าแล้วนะครับขออนุญาตขายไปเลยตัวละ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เยนนะครับมาอัพ โกโจนะครับ อืมเงินขาดนิดหน่อยนะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวรอให้ตัวดูดเงินข้างหน้าผมเนี่ยดูดเงินแล้วก็ค่อยมาอัพโกโจนะครับผม ขออนุญาตปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ
เฮ้ยทำไมไม่ตีอ่ะ เฮ้ยโหล เจ็ดแม่
โอเคทุกคนลง tower นิดหลุดมา ลงดันต่อดีกว่านะครับผมก็ spoil นิดนึงนะว่าทำไมผมลงคลิปช้าครับดูผมลงมังกรไปประมาณ สองพัน ไอ้นี้ละทุกคนที่ อีโว ครับก็ไม่ได้เลยนะครับทุกคนโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนผมลงหาประตูต่อดีกว่านะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ขอ ยี่สิบ ไลค์แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมจะมาล่า secret สามตัว